สวัสดีครับ ผม Dome Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกหมายเลขฉุกเฉินในประเทศญี่ปุ่น ในกรณีที่พี่น้องประสบพบเจออุบัติเหตุเช่น รถยางแตก น้ำมันหมดกลางทาง ไฟไหม้ อุบัติเหตุทางรถยนต์ เป็นไข้ไม่สบาย เจ็บท้องจะคลอดลูก ต้องการเรียกรถพยาบาล หมายเลขตามนี้เลยนะครับ ซึ่งให้บริการฟรี 24 ชั่วโมงในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตามผมไปดูเลยนะครับ Let's go
กด 110 เป็นหมายเลขของตำรวจในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งสามารถแจ้งความได้ทุกเรื่องนะครับ ตำรวจจะคอยประสานงานกับเจ้าหน้าที่อื่นๆให้เรานะครับ กด 119 เป็นรถพยาบาลฉุกเฉินนะครับ ในกรณีที่เราเป็นไข้ไม่สบาย หรือว่าเจ็บท้องจะคลอดลูก หรือว่าเจอเหตุไฟไหม้ และรวมไปถึงรถยางแตก รถน้ำมันหมด รถสตาร์ทไม่ติดกลางทางก็สามารถโทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับ กด 118 อุบัติเหตุทางทะเล อุบัติเหตุทางทะเลเช่น นั่งเรือข้ามฟากไปเที่ยวเกาะต่างๆในประเทศญี่ปุ่น แล้วเรือเกิดอุบัติเหตุ หรือไม่มีเรือข้ามฟาก และไม่มีความปลอดภัยในการเที่ยวในเกาะก็สามารถโทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรเหล่านี้เราสามารถโทรฟรีได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เราสามารถโทรได้ด้วยตู้โทรศัพท์ในประเทศญี่ปุ่น หรือโทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์โรงแรมในประเทศญี่ปุ่น และก็โทรศัพท์มือถือที่ใช้ในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ